เช้าๆแบบนี้ต้มเลือดหมูสิครับ ข้าวสวยร้อนๆเลือดหมูนุ่มๆน้ำซุปกลมกล่อม เปิดสูตรปรุงอร่อยวันนี้ต้มเลือดหมูสี่แยกบางพลู ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ ตอนนี้ผมอยู่กับเฮียจุยครับเจ้าของร้านนะครับสี่แยกบางพลูต้มเลือดหมูนะครับนี่คนนี้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านนี้กี่ปีแล้วครับ
สามสิบปีแล้วครับ
สามสิบปีคุณผู้ชมเช้าๆแวะมาเนี่ยเขามาทานอะไรกัน
ต้มเลือดหมูครับ
อันนี้ทีเด็ดที่ร้านเลย
ทีเด็ดที่ร้านเลยครับ
นอกจากต้มเลือดหมูมีเมนูอื่นไหมครับ
มีครับผมก็จะเป็นจับใสจับข้นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะเตี๋ยวลูกชิ้นเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟ
ครับ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบมันไก่ข้าวขาหมูครับ
โอ้โหครบเลยอะไรที่ร้านหมดก่อน
ต้มเลือดหมูครับ
เพราะว่า
น้ำซุปที่หอมหวานเครื่องในไม่มีกลิ่นคาว
อ่า อ่าล้างสะอาดด้วย
ครับล้างสะอาดอย่างดีเลยครับ
สุดยอดเลยคุณผู้ชมถ้าวันนี้จะให้เลือกหนึ่งเมนูในร้านมาเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งจะเลือกเมนูอะไรครับ
สูตรน้ำใสต้มเลือดหมูครับ
ฮะเปิดน้ำซุปให้เลยเหรอ
น้ำซุปเลยครับ
ไม่ต้องเลือกเมนูเปิดน้ำซุปเลย
น้ำซุปกันไปเลย
อ้าวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูนะครับสูตรลับน้ำซุปของร้านนี้ครับ
วิธีการทำก็ไม่ยากครับเราใช้กระดูกหมูกระเทียมพริกไทยปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาลกรวดและที่สำคัญผงปรุงรสรสหนึ่งรสหมูเพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติทำให้น้ำซุปรสชาติกลมกล่อมเพิ่มความอร่อยให้กับทุกเมนูได้เป็นอย่างดี
มีโอกาสผ่านมานะครับแวะมาฝากท้องร้านนี้ได้เลยในช่วงเช้านะครับรับรองไม่ผิดหวังที่ร้าน
ต้มเลือดหมูสี่แยกบางพลูครับ
อยู่ตรงไหนครับ
สี่แยกบางพลูปากทางเข้าตลาดบางบัวทองนนทบุรีครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงฮะ
หกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นครับ
แวะมาได้เลยคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขาครูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้ามอบให้ทางร้านเอาไว้ใช้หนึ่งชุดเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง